ทุกคนคะขอ ออกตัวแล้วก็ขอเกริ่นก่อนที่จะเข้าสู่อะไรใดๆทั้งสิ้น ถ้าคลิปนี้ปอนมีการแบบวิดไวกระตู้หู มีการ over acting อะไรใดๆ ต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่ามันน่ารักมาก เสียงหลงก็ไก่ล้านตัว จริงๆ เห็นจากรูป เห็นจากในโลกอินเทอร์เน็ตต่างๆ แพลตฟอร์มต่างๆ ที่หลังจากที่เขาเปิดตัวแล้วก็มีการพูดถึงกันเยอะมากๆแล้ว แต่อันนี้คือครั้งแรกที่ปอนได้จับเครื่องเลย เป็น first impression เลยอ่ะ อันนี้นั่นก็คือ Samsung Z Flip สาม ห้า จี นั่นเองที่อยู่ในมือปอนตอนนี้ ดูความ cute ความน่ารักเขามีความมินิมอล เขามีความหรู แต่ก็ยังแฝงไปด้วยวัสดุที่ดูแข็งแรง น่าใช้งานมากๆ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะที่ทำให้ปอนรู้สึกกระเป๋าตังค์สั่นอะเออ เอาจริงๆ นี่นะคะ อันดับแรกก่อนที่จะเข้าไปดูทุกอย่างนะ เดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนว่าเขามีมาให้ทั้งหมดสี่สีด้วยกันค่ะ มีครีม Phantom Black นะคะ แล้วก็มีลาเวนเดอร์ ในมือปอนตอนนี้จะเป็นสี green แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขามีอะไรเพิ่มเติมให้จากเดิมจากรุ่นก่อนบ้างว่า ใส่เพิ่มเข้ามามีอะไรบ้างนะคะ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ หน้าจอตรงนี้ cover screen ตรงนี้ขนาดใหญ่ขึ้น สี่ เท่านะคะ ขนาดตรงนี้หน้าจอ cover screen ตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นิ้วค่ะ ซึ่งพอมันใหญ่ขึ้นเราจะสามารถใช้งานได้จริงๆ เนี่ยเวลามีการแจ้งเตือนใดๆนะคะ ทุกคนก็ดูได้เนี่ยอันนี้ก็จะถ้าทิ้งไว้เฉยก็จะเป็นบอกเวลาบอกแบตบอกอะไร แล้วก็มีข้อความมีการแจ้งเตือนต่างๆ ก็แสดงผลตรงนี้ได้ รวมไปถึงเวลาถ่ายรูป เขาก็จะมาแสดงผลตรงนี้ได้อีกด้วยนะคะ ก็คือหน้าจอตรงนี้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ในเรื่องของกล้องค่ะ ตรงนี้มีมา สองตัว ความละเอียดเท่ากัน สิบสอง ล้านนะคะ เป็น wide กับ Ultra Wide ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแฟลชให้ แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกเข้ามาทางด้านนี้ค่ะ เวลาพับอยู่เนี่ย เขาจะมีเขียนคำว่า Samsung อยู่ตรงกลางแบบนี้ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือ เพิ่มเสียง ลดเสียงค่ะ ฝาหลังนะคะจะเป็นแบบ Gorilla Glass หก ค่ะ แล้วก็กรอบจะเป็นแบบอลูมิเนียมนะคะ กรอบเป็นกรอบอลูมิเนียม เปิดเข้ามาจะให้ดู ฟึบเขาก็จะเชื่อมกันแบบนี้ พอกางหน้าจอออกมาแบบนี้ก็จะเป็นขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะคะ เมื่อกี้พาทัวร์ภายนอกไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของระบบปฏิบัติการต่างๆ ตัวนี้นะคะ เป็นระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ค่ะ ครอบทับบน One ยู ไอ สามจุดห้า นะคะ แล้วก็ ซี พี ยู ค่ะ Snapdragon แปดแปดแปด ไม่ต้องห่วง เล่นเกมได้ไหม ได้ สเปคเครื่องที่เขาให้มาก็จัดเต็มเหมือนกันนะคะ ก็จัดเต็มเหมือนกันเลย มาดู เดี๋ยวเราจะมาพาไปดูอื่นๆ อันนี้ให้ดูตัวสเปคไปแล้ว และมาต่อกันในเรื่องของค่า refresh rate ตัวนี้นะคะ ค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ในเรื่องของ แรม ROM ค่ะ ตัวนี้นะคะ แรม แปด ROM จะมีให้เลือกทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก ตามความจุที่คุณใช้งานว่าใช้เยอะใช้น้อยมากแค่ไหน อันนี้ก็เลือกตามการใช้งานได้เลย สเปคเครื่องไปแล้ว กล้องไปแล้ว อะไรไปแล้วนะคะ ในเรื่องของแบตความจุแบตค่ะ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็รองรับเป็น fast charge หรือว่าชาร์จไวเนี่ย สิบห้า วัตต์ แล้วก็รองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยนะคะ ด้านหลังก็คือชาร์จปุ๊บแบบนี้ได้เลย แล้วก็ตัวนี้ที่หลายๆคนก็เรียกร้องเข้ามาจากรุ่นก่อนนะ ก็บอกว่าอยากให้แบบทนน้ำมีการกันน้ำอะไรใดๆตัวนี้นะคะ ระดับในเรื่องของการทนน้ำเนี่ยหรือว่าการกันน้ำอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ แปด ก็พวกแบบฝนตกละอองอะไรต่างๆได้นะคะได้ ประมาณนี้สเปคคร่าวๆค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้ปอนเนี่ยมาให้ดูคร่าวๆว่าโอเคสเปคเขาเป็นยังไง มีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาบ้าง ประมาณนี้คร่าวๆ แต่เดี๋ยวเราจะมีคลิปที่พาทุกคนไปดูการใช้งานต่างๆ กล้องเอ่ยอะไรเอ่ยว่าที่เขาบอกว่าเป็น hands-free ได้อะไรได้เนี่ย มันทำกันยังไง เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ฟังมาขนาดนี้แล้วนะคะ วิธีจองง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ง่ายนิดเดียว โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ ที จี Phone ก่อนเลย ทุกคนก็จะเห็นพอคลิกเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที จี โฟน ดอท คอม ค่ะ ก็จะมีแบนเนอร์เด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมาใส่หน้าเราเลยนะคะ พอทุกคนเห็นแบนเนอร์แล้วเขาจะเขียนว่าเป็นเจ้าของก่อนใคร คลิกเลย โอเค เราก็คลิกเข้าไปนะคะ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย ลองเลื่อนสไลด์ดูตรงข้างล่าง ขั้นตอนนี้สำหรับใครที่อยากจะจองวิธีนี้นะคะสำหรับพี่ๆ คนไหนที่อยากจะพูดคุยกับพี่ๆ เจ้าหน้าที่ของ ที จี Phone ก่อน ว่ารายละเอียดการรูดบัตร อยากจะจับเครื่องก่อนได้ไหม อยากจะลองหรืออะไรใดๆอย่างเงี้ย เพราะว่าขั้นตอนนี้ค่ะจะเป็นให้ทุกคนเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code จะเป็น ไลน์ นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางมีเดียต่างๆ ทั้ง ไลน์ ทั้ง Facebook เนี่ยของสาขาต่างๆ เห็นไหมที่ปอนเลื่อนให้ดูตรงนี้ก็จะมีทั้งยกตัวอย่างนะ เอ็ม บี เค ค่ะ เซ็นทรัลลาดพร้าว ต่างจังหวัดก็มีนะคะ โคราชก็มีเห็นไหมสามารถเลื่อนดูนะคะ สาขาที่ใกล้บ้านคุณได้เลย แล้วก็กดทำการสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็แอดไลน์ไปได้เลยค่ะ เป็นช่องทางของ Line Official นั่นเอง อันนี้คือวิธีการสั่งจองช่องทางแรกนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ สมมุติว่าโอเค พี่ไม่เป็นไร พี่พร้อมจะจองแล้วไม่ต้องคุยอะไรไงเลย พี่เดี๋ยวพี่จัดการเองเลย นี่นะคะ ทุกคนคลิกเข้าไปแบบนี้ พอเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์อีกหนึ่งช่องทางค่ะ ทุกคนจะเห็นแบนเนอร์ทางด้านบนเห็นไหมนี่ค่ะ ทุกคนก็คลิกเข้าไปได้เลยตรงแบนเนอร์ปุ๊บ คลิกแบนเนอร์นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลย ทุกคนจะเห็นเห็นไหม Pre-order Samsung Galaxy ปุ๊บปุ๊บจะเอาเป็นสมมติอันนี้ Flip สาม Z Flip สาม ห้าจี ก็เลือกสี เลือกสเปคที่เราต้องการได้เลย แล้วก็กดเพิ่มลงตะกร้าใดๆ ง่ายๆแบบนี้สำหรับใครที่อยากทำขั้นตอนด้วยตัวเอง ก็เป็นทั้งหมด สอง วิธีค่ะ ง่ายๆ และมีอีกหนึ่งอย่าง เมื่อกี้ทุกคนพอเลื่อนไปเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นแบนแบนเนอร์แบบชวบชวบเดี๋ยวปอนจะเลื่อนให้ดู เก่าแลกใหม่นำทุกแบรนด์มาแลกได้ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เผื่อใครอยากจะเอาเครื่องเก่า จะเป็นแบรนด์ไหนก็ได้นะนำมาเทรดเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกัน สมมุติว่าคลิกเข้ามาแล้วทุกคนจะขึ้นเลย ขายโทรศัพท์ง่ายๆฟรี ไม่มีค่าบริการก็เลือกจังหวัดสมมติอยู่กรุงเทพ เริ่มเลยแล้วก็เลือกแบรนด์ที่เราใช้อยู่แล้ว เลือกต่างๆ แล้วก็คลิกตามขั้นตอนได้เลย สมมุติว่าเราเลือกแล้วแล้วเราก็ดูราคาว่าโอเค เราได้ราคาเท่านี้ก็สามารถนำจำนวนนั้นเนี่ยไปเป็นส่วนลดในการซื้อได้เลยนะคะทุกคนง่ายๆแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สำหรับใครที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสอบถามผ่านทาง Line Official ก็ได้นะคะ เป็นไงคะง่ายๆแบบนี้ทำไปพร้อมๆกับปอนเลย แล้วก็ใครที่อยากได้ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ที่เว็บไซต์ ที จี โฟน นั่นเองอย่างที่บอกว่าคลิปนี้เนี่ยปอนมาพูดถึงเรื่องของสเปคคร่าวๆก่อนนะคะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยปอนจะพาทุกคนไปดูการใช้งานจะเป็นกล้องเอ่ยวิธีการใช้งานแบบนี้พับเล่นอะไรไงถ่ายรูปสะดวกยังไง เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยค่ะ